สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้ทุกคน มาพ้อกับบ่าวเต้น จอมยุทธ์ กินแซ่บอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ได้ก้อยเสือร้องไห้พี่น้อง แดงจึ่งขึ่งเลย เนี่ยเหลือจากมื้อซอยจุ๊พี่น้อง <laughs> นี่ ป๊าดโธ่ มาพี่น้อง คือเก่าล่ะ กินเนื้อมันก็ต้องมี นี่ บักไซติงลิง แก้คาวก่อนพี่น้อง บักสองซาว มาพี่น้อง พอกินข้าวแซ่บ <laughs> ข้าวเหนียวก็ติดมือเนาะพี่น้อง นี่ ป๊าดโธ่ ตอนนี้แหม <laughs> เพียพี่น้อง เอาจั่งซี้ล่ะ คำแรกแหกหมานพี่น้อง เอิ้นพ่อใหญ่ AI ซอยบ่าวเต้นแหน่พี่น้อง ให้ลาวมาดันคลิปบ่าวเต้นแหน่ <laughs> เอาไปพี่น้อง คำแรกแหกหมาน ขอให้ปังๆ เด้อพี่น้อง อื้อหือ ใส่มันบักพร้าวครับพี่น้อง ลูกโดดครับพี่น้อง มาพี่น้อง แซ่บๆ นำบ่าวเต้นครับผม โหระพา ลอยน้ำแดงพี่น้อง เอาพี่น้อง ก้อยเสือลอยน้ำแดง กับบักพริกเม็ดหนึ่งพี่น้อง ลงท้องบ่าวเต้น แซ่บมาก พี่น้อง เอาบักแตงคุย แซ่บๆ ครับผม กินผู้เดียวบ่หมดดอกพี่น้อง เดี๋ยวไปแบ่งขั่วให้แม่บ้าน <laughs> มันผักเข้าไป จั่งใดก็ขอตัวลาไปก่อนพี่น้อง เอาไปขั่วให้แม่บ้านก่อน แม่บ้านหิวข้าวแล้ว <laughs> เนาะ จั่งใดก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวเต้น จอมยุทธ์ กินแซ่บคือเก่าเด้อพี่น้อง ไปแล้วครับผม